นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น obby เพื่อเรื่องวันนี้ไหม เมื่อคลิปก่อน เมื่อคลิป EP 1 ตันที่ 25 วันนี้เราจะ 45 กันนะครับ ผมเบอร์ไปกดมาเลย 26 นะ แล้วเริ่มมาเลยครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็แค่เล่น obby ง่ายๆ obby ที่มันง่ายมากๆเลยนะครับ วันนี้ง่ายสุดเห็นไหม ทุกคนตกแล้ว ตกแล้วหลายนะครับ เราเล่นไหมครับ ผ่านแล้วครับ 29 แล้ว 45 นะครับ เป้าหมายของเรา ทุกคน จะตกแล้ว เล่นง่ายๆครับเกมนี้ ง่ายมากเลย นี่แค่เดินไปมันก็ไม่เหลือแล้วครับ มันจะค่อยๆปีนนะ ปีนยาก เฮ้ย เฮ้ย ติดหัว เฮ้ย ทุกคน เกือบเดิน เกือบตกนะครับ เอาทุกคนเลย ตกแล้วครับทุกคน นะ ปึ๊บ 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 เอาปีนได้ไหมเนี่ย โอเค เอา มันตกอีกแล้วครับ มันยากมากเลย เอาทุกคน ตกอีกแล้ว กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ด่านนี้เหมือนจะยากสำหรับผมนะ ต้องโดดไปมานะครับ สาม สอง อึด เราต้องสู้นะครับทุกคน คลิปถึง EP 5 นะครับ ถึงแล้ว 5 EP นะครับ อันนี้เล่นง่ายมาก ตรงนี้มันไม่หายนะครับ ตรงนี้เป็นเขาวงกตนะครับ ตามลูกศรดีกว่าครับ มันมีลูกศรให้ โอ้ ง่ายมากเลย โอ้ย ตรงนี้เป็นเลเซอร์แดง เอ้า ตก มันเป็นเลเซอร์แดงครับ เลเซอร์แดงครับ เลเซอร์แดง ปุ๊บ ห้ามโดนเลเซอร์แดงเด็ดขาดนะครับ แล้วเราเกิดใหม่ทันที ชึบ อ่ะฮะ ชึบ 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 ชิคเก้น โอเค ใครอยากให้ผมเล่น Minecraft บ้างครับ ผมเล่น Minecraft ได้นะ เราผ่านแล้วทุกคน 38 แล้วครับ 39 แล้วครับตอนนี้ เล่นง่ายสุดๆ เลยครับ 40 แล้วครับ เหลืออีก 5 นะครับ บึ๊บ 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 ง่ายสุดเลยครับ ชึบ มา 41 แล้วครับ บึ๊บ ชึบ 42 ครับ เล่นง่าย เอ้า ผมตก ผมตกนะครับ ทำไมครับ เล่น เอ้า มันโดดไม่ได้ทุกคน ทำไมเอ่ย มันอยู่บนฟ้า โดดอย่างต่อเนื่องครับ โดดอย่างต่อเนื่อง ผ่านแล้ว โอ้ เอ้า ทุกคน มันหายได้ด้วยอะทุกคน 44 แล้วครับ นิดเดียว 45 แล้วครับ เดี๋ยวเพิ่มไปอีกนะ หนึ่ง อึบ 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 แล้วเริ่มคลิป EP 2 ที่ 26 ใช่ไหม เราก็ต้องจบด้วย 46 ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย